ผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยคนใหม่นะครับวิทัยรัตนากรนะครับมือพลิกฟื้นจากนกแอร์ไอแบงค์และก็กบขแบงก์ออมสินด้วยแล้วก็มาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยโงเ่เฮงดีนะฮะผู้ว่าแบงก์ชาติคนที่ยี่สิบห้าต้องเอานักวิเคราะห์เฟงชุยโงเ่เฮงมาแต่ว่าส่วนใหญ่ดูพื้นๆดูแล้วดูบุคลิกภาพดูโอเคเลยคราวนี้ประวัตินะครับฉบับย่อนะฮะอันนี้ผมดึงจากไทยพับลิก้าเนี่ยเขาก็อธิบายให้ฟังว่าท่านผู้ว่าการธนาคารกลางคนใหม่นะครับขึ้นดำรงตำแหน่งนี้เนี่ยหลังจากที่มีประสบการณ์อย่างค่อนข้างแพร่หลายแล้วก็โชคโชนในหลายองค์กรในแบบที่เคยมีประสบการณ์ทำงานในภาคเอกชนแล้วก็ในภาครัฐด้วยในไทยพับลิก้าเขาเขาเขียนว่านายวิทัยรัตนากรได้แสดงวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศที่เผชิญกับความไม่แน่นอนหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่โตต่ำกว่าศักยภาพและนอกเหนือไปจากนั้นนะฮะเรื่องของภาษีนำเข้าสหรัฐรวมไปถึงนโยบายซึ่งเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อซึ่งนโยบายเงินเฟ้อที่ต่ำหากทิ้งไว้นานจะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการในระยะยาวได้ซึ่งสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะในไทยพับลิกาเขาก็เขียนว่าในส่วนนี้ทำให้เชื่อได้ว่าการดำเนินนโยบายการเงินและนโยบายการคลังจากนี้น่าจะสอดประสานกันได้เป็นอย่างดีโอเคอันนี้ก็เป็นมุมมองแต่ว่าอย่างไรก็ดีถ้าไปดูการทำงานในอดีตของผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยคนใหม่ซึ่งปัจจุบันอายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยคุณวิทัยรัตนากรนี่เป็นบุตรชายนะของอดีตประธานศาลฎีกาฮะโอ้ว้าวเพิ่งทราบนะฮะคุณโสพลรัตนากรนะฮะศาสตราจารย์พิเศษโสพลรัตนากรประธานศาลฎีกาคนที่ยี่สิบหกนะฮะมีบุตรชายซึ่งเป็นคุณวิทัยรัตนากรซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนที่ยี่สิบห้านี่วันนี้ได้ตัวเลขนะฮะสองหกและสองห้านะฮะคุณสิริลักษณ์รัตนากรซึ่งเป็นมารดาของคุณวิทัยเนี่ยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์อ๋อว้าว very cool นะฮะในขณะเดียวกันนะฮะถ้าย้อนกลับไปดูประวัติในการศึกษาเนี่ยจบโทด้าน Finance นะครับจากสหรัฐแล้วก็จบโทด้านกฎหมายธุรกิจจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับแล้วก็จบโทด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีปริญญาโทสามใบแต่ว่าจริงๆแล้วคุณวิทัยเนี่ยถ้าจะบอกว่าประสบการณ์ในส่วนไหนที่สะท้อนความหลากหลายมากที่สุดในการสะสมองค์ความรู้เนี่ยมันน่าจะเป็นในช่วงของการทำงานนี่แหละเพราะว่าหลังจากที่เรียนจบก็ได้ไปทำงานในฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์นะครับของบริษัทหลักทรัพย์ภัทรเมื่อปี สองห้าสามห้า จากนั้นย้ายไปทำงานในฝ่าย Treasury นะฮะของแบงก์กรุงเทพเสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่ธนาคารเอเชียนะฮะเสร็จแล้วย้ายไปอยู่กบขนะฮะมีประสบการณ์กับเอกชนหลายแห่งเหมือนกันแล้วก็ทำหน้าที่บริหารกองทุนอสังหาริมทรัพย์ทำงานอยู่ที่กบขได้เป็นเวลาสามปีนะฮะแล้วก็ได้รับการทาบทามเข้ามาเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินหรือ ซี เอฟ โอ ของบริษัทสายการบินนกแอร์ซึ่งเป็นที่แรกซึ่งให้โอกาสคุณวิทัยได้แสดงฝีมืออย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการเงินนกแอร์ <laughs> ไม่ง่าย คือบริหารสายการบินให้มันมีกำไรเนี่ยนะฮะมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตของใครคนใดคนหนึ่ง จริง ๆ แล้วบริหารสายการบินให้มีกำไรเนี่ยยากกว่าเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางอีก ยากกว่าเป็น เอ็ม ดี แบงก์เอกชนอีก คือมันเป็นภารกิจซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทำให้คน fail นะฮะบริหารสายการบินเนี่ยมันปราบเซียนมาหมดแล้ว เดี๋ยวนะตกลงบทสรุปก็คือว่าคุณวิทัยบริหารนกแอร์แล้วผลงานออกมาดีใช่ไหม คืออย่างนี้ผมไม่รู้จักคุณวิทัยโดยส่วนตัว แต่ว่าถ้าเกิดเคยบริหารสายการบินแล้วทำให้สายการบินนั้น turn around ได้อ่าอันนี้ถือว่าสอบผ่านนะแต่ว่ามันอาจจะคนละทักษะกับการเป็นผู้ว่า จริงๆ การเป็นผู้ว่าเนี่ยมันมี สอง ปีกนะมันมีปีกของความเป็นนักวิชาการกับมันมีปีกของความเป็นนักบริหาร จริงมันต้องผสมผสานทั้งสองปีกกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูที่ไทยพับลิก้าเขาสรุปมาให้ฟังเนี่ยคุณวิทัยเนี่ยจะทำแผนฟื้นฟูกิจการของสายการบินนกแอร์ที่ประสบปัญหาขาดทุนมาอย่างต่อเนื่อง จนกลับมาทำกำไรได้ภายใน สอง ปี และสามารถนำหุ้นของสายการบินนกแอร์เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปี สองห้าห้าหก ได้อ่ะเพราะฉะนั้นคุณวิทัยมีผลงานที่ได้รับการชื่นชมโดยที่ Turn Around นกแอร์ซึ่งการ turn around นกแอร์เนี่ยก็ต้องเก่งอ่ะพูดง่ายๆนะฮะก็ต้องเก่งคือมันไม่ใช่งาน routine แหละอันนี้คืองานที่ต้องเก่งนะฮะคุณวิทัยหลังจากนั้นก็ไปเป็นรองผู้อำนวยการแบงก์ออมสินในปี ห้าแปด ดูแลงานด้านการบริหารการเงินนะฮะแล้วก็หลักทรัพย์รวมทั้งสินเชื่อนโยบายรัฐระหว่างที่ทำงานอยู่ในแบงก์ออมสิน หลังจากนั้นก็ไปดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ iBank นะ iBank คืออิสลามแบงก์แห่งประเทศไทยนะฮะซึ่งอิสลามแบงก์ก็ประสบปัญหาขาดทุนมาแล้วก็คุณวิทัยก็ได้รับการเข้าไปจัดการ แผนฟื้นฟูกิจการของ iBank โดยเริ่มลงมือคัดแยกหนี้ดีหนี้เสีย แล้วก็โอนหนี้เสียของ iBank กว่า สี่หมื่น ล้านบาทไปยังบริษัทบริหารสินทรัพย์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ ไอ แอม จากนั้นกระทรวงการคลังได้จัดทำงบประมาณเพิ่มทุนให้ iBank หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท จนทำให้ฐานะการเงินของ iBank เริ่มดีขึ้น และสามารถขยายสินเชื่อได้ตามปกติ ใช้เวลาประมาณ หก เดือนทำให้ iBank กลับมามีกำไรอีกครั้งในปี หกสิบ ต่อมากบขเปิดรับสมัครเลขากบขวิทัยรัตนากร ในฐานะที่เคยเป็นลูกหม้อเก่าที่นั่นก็เลยเข้ารับการสรรหาได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขาธิการกบขในปี หกสิบเอ็ด นะเสร็จแล้วกลับมาเป็นผู้อำนวยการแบงก์ออมสิน ผ่านการสรรหาและได้รับการแต่งตั้ง ก็ proven track record นะฮะอย่างค่อนข้างชัดเจนและผมคิดว่าในฐานะนักบริหารและนัก turnaround มีบทบาทสำคัญในการปรับบทบาทภารกิจของธนาคารที่เข้าไปบริหาร ไทยพับลิก้าล่าสุดในประเด็นประเทศไทยต้องรอดจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ จี ดี พี โตต่ำกว่าศักยภาพจากการที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะคุณวิทัยเขาได้กล่าวเน้นย้ำว่าถ้าถามถึงปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลเมืองไทยหนักที่สุดไหมหนักมากแน่นอนเรื่องจริงเป็นอย่างนั้นเลยถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหาหรือลดปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลได้ในเมืองไทยมันจะกลายเป็นตัวเหนี่ยวรั้งทุกอย่างผมสรุปคร่าวๆคืออย่างนี้ผมไม่รู้จักใครโดยส่วนตัวสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าดูจากผลงานในการบริหารวิทัยรัตนากรก็ turnaround องค์กรมาเยอะที่คุณสามารถทำให้นกแอร์มันกำไรได้ก็ก็ต้องเก่งเสร็จแล้วในขณะเดียวกันการบริหารแบงก์ของรัฐ ลดหนี้ได้ปรับโครงสร้างหนี้ก็ต้องถือว่าเก่ง เอาจริงแล้วนักบริหารแบบนี้ผมไม่ได้ว่านะแต่ว่าคุณวิทัยรัตนากรเนี่ยเก่งกว่าคณะรัฐมนตรีเผลอๆทั้งคณะยกเว้นคุณพิชัยชุนหวชิระคนเดียวคือวิทัยเนี่ยเก่งกว่านายกอีกคุณวิทัยรัตนากรเนี่ยเก่งกว่ารัฐมนตรีประมาณอย่างน้อยยี่สิบคนโดยคุณภาพและฝีมือและประสบการณ์ในการบริหารจริงๆแล้วประเทศนี้ควรจะมีมือแบบนี้ในการบริหารองค์กรแต่จริงๆแล้วประเด็นของผมคืออะไรรู้ไหมคือแบงก์ชาติธนาคารกลางเนี่ยถึงแม้ว่าโดนวิจารณ์เรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งไม่ได้ลดมากพอที่นักธุรกิจบางฝ่ายต้องการเนี่ยแต่แบงก์ชาติภายใต้การบริหารของอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางหลายคนติดต่อกันมาที่มีคุณภาพจนถึงคนปัจจุบันเนี่ยรวมทั้งดรนกด้วยเนี่ยคุณภาพในการบริหารของผู้ว่าการธนาคารกลางจนถึงปัจจุบันณเวลานี้ค่อนข้างดีมากคือหมายความว่าธนาคารกลางของเราเนี่ยไม่ใช่แดนสนธยา แต่รัฐบาลเนี่ยแหละคือแดนสนธยาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบเห็นคนซึ่ง turn around องค์กรได้เก่งๆแบบนี้ผมรู้จักนักธุรกิจแบบนี้หลายคนซึ่งเข้าไปบริหารองค์กรแล้วก็จากขาดทุนอยู่แล้วก็บริหารให้กลับมาจนมีกำไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันสมองแบบที่รื้อองค์กรได้แบบนี้ควรจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเพราะว่าแดนสนธยาที่แท้จริงเนี่ยมันคือการเมืองไทย แต่ว่ากลายเป็นว่าคนซึ่งสามารถ turn around ได้เนี่ยถูกส่งเข้าไปบริหารองค์กรซึ่งไม่ต้อง turn around ไอ้ข้อติติงที่อาจจะมีเกี่ยวกับคณะกรรมการนโยบายการเงินอ่ะมันเป็นเรื่องของทัศนคติว่าควรลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยเร็วแค่ไหนอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งก็เป็นทัศนคติที่ไม่ได้ผิดที่จะมีมุมมองแตกต่างจากกนง.แต่ว่ามันคนละเรื่องกับการไป turn around องค์กรไงอย่างคุณวิทัยรัตนากรเนี่ยบุคลากรแบบนี้ที่เป็นกึ่งกึ่งเทคโนแครตกึ่งกึ่งนักบริหารเป็นนักบริหารซึ่งโดยความเชี่ยวชาญเนี่ยสามารถรื้อองค์กรให้มันกลับมาเป็นรูปเป็นร่างได้คนอย่างเงี้ยต้องได้เป็นนักการเมืองคนอย่างเงี้ยต้องได้เป็นนายกคนอย่างนี้ต้องได้เป็นรัฐมนตรีระดับคุณภาพแบบนี้ซึ่งมีประสบการณ์แบบนี้ควรจะเป็นระดับคุณภาพขั้นต่ำของรัฐมนตรีของประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้มันตลกนิดนึงก็คือว่าแดนสนธยาที่แท้จริงอ่ะมันคือรัฐบาล แล้วไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้รัฐบาลหลายรัฐบาลเนี่ยเต็มไปด้วยผู้ซึ่งไม่เชี่ยวชาญในการบริหารแล้วเสร็จแล้วไปไปมาๆเนี่ยไอ้ไอ้ผู้ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการบริหาร turnaround องค์กรคนเก่งแบบนี้คนเก่งอย่างวิทัยรัตนากรเนี่ยต้องถูกส่งไปอยู่ในองค์กรซึ่งไม่ได้เป็นแดนสนธยาซึ่งบริหารดีอยู่แล้ว โอเค